วิธีเข้าเว็บได้แม้เว็บโดนบล็อกนะครับผมจะต้องทำยังไงเดี๋ยววันนี้ตี๋ ice จะมาเล่าให้ฟังนะครับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ก็ล่าสุดนะครับมีกระแสนะครับว่าเว็บเว็บหนึ่งเนี่ยโดนบล็อกนะครับผมหลายๆคนก็พยายามหาวิธีนะครับที่จะกลับเข้าไปใช้งานเว็บไซต์เว็บนี้ได้นะครับซึ่งตี๋ ice ก็มีวิธีมาบอกกันนะครับผมแต่ก่อนไปฟังกันนะครับอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับสามารถทำได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับป้าเดี๋ยวเราไปดูวิธีกันเลยครับก็ตอนนี้นะครับมีเว็บเว็บหนึ่งนะครับที่โดนบล็อกไปนะครับผมหลายๆคนก็อยากจะเข้าไปใช้งานเว็บไซต์เว็บไซต์นี้นะครับอย่างแรกเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเว็บไซต์นี้นะครับไม่สามารถใช้งานได้นะครับจะโชว์มาเป็นหน้าแบบนี้ใน iPhone นะครับแล้วใน Android ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับผมก็จะเป็นหน้าแบบนี้เลยซึ่งวิธีแรกนะครับที่จะมาเข้าถึงเว็บตัวนี้ได้นะครับจะเป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับผมโดยการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับเราจะเข้าไปในเว็บที่โดนบล็อกได้ยังไงนะครับขั้นแรกนะครับถ้าใครใช้งาน iPhone นะฮะให้เราไปที่การตั้งค่านะครับจากนั้นเนี่ยเลื่อนไปที่ Wi-Fi นะครับไปที่ Wi-Fi นะครับจากนั้นเลือกไปที่เครือข่าย Wi-Fi ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับกดไปที่ตัว i ด้านข้างตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาจนเห็นคำว่ากำหนดค่า ดี เอ็น เอส นะครับผมอ่าแล้วเราก็กดเข้าไปนะครับตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นคำว่าอัตโนมัตินะครับให้เราติ๊กไปที่กำหนดเองนะครับจากนั้นเราก็ลบพวกนี้ออกไปให้หมดเลยครับลบออกไปให้หมดเลยลบออกไปนะครับจากนั้นก็กดไปที่เพิ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วให้พิมพ์คำว่า แปดจุดแปดจุดแปดจุดแปด ไปนะครับโอเคแค่นี้นะฮะจากนั้นก็กดบันทึกไปเลยนะครับแค่นี้ฮะเรียบร้อยแล้วเราก็ปัดทิ้งไปนะครับกลับไปดูที่หน้าเว็บเมื่อกี้อีกทีหนึ่งกดรีนะครับ นะ เรียบร้อยนะครับเราก็จะเข้าสู่เว็บเมื่อกี้ที่โดนบล็อกไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นในส่วนของ iOS นะครับส่วน Android นะวิธีก็จะคล้ายๆกันเลยนะฮะสำหรับใครที่ใช้งาน Wi-Fi อยู่นะครับให้ไปที่ตั้งค่านะครับจากนั้นติ๊กไปเลือกที่ Wi-Fi นะครับแล้วจะเห็นสัญลักษณ์อะไรแบบนี้นะครับก็คือการเข้าไปที่เพิ่มเติมของ Wi-Fi ตัวนั้นนะครับอันนี้เป็น Poco เอ็กซ์ สาม เอ็น เอฟ ซี นะครับจะเห็นคำว่าตั้งค่า ไอ พี นะครับจะเห็นว่ามันจะตั้งเป็น ดี เอส ซี พี นะครับให้เรากดเข้าไปนะครับแล้วเลือกไปที่คงที่นะครับเราก็จะเห็นตัว ดี เอ็น เอส โผล่ขึ้นมานะครับเป็นรหัสอะไรสักอย่างนี้แหละเราก็เปลี่ยนแก้ตรงนี้ไปนะครับให้เป็น แปดจุดแแปดจุดแปดจุดแปด ไปนะครับ จากนั้นก็กดตกลงไปนะครับ อันนี้ก็จะเข้าได้เหมือนกันเลยนะครับ นี่ก็จะเข้าได้เรียบร้อยแล้วสำหรับเว็บไซต์ที่โดนบล็อกไปนะครับ อันนี้เป็นการเข้าสู่เว็บไซต์ที่โดนบล็อกแบบการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แต่บางคนนะครับไม่ได้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เราจะเข้าได้ยังไงล่ะ ให้เรานะครับไปโหลดนะครับ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับ วี พี เอ็น มานะครับ ในทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ที่แนะนำก็คือตัวเป็นของ Yoka วี พี เอ็น นะครับ นี่เข้าไปนะครับ เขาก็จะให้เราต้องคงตั้งค่า วี พี เอ็น ได้ต่างๆนะครับ ยอมรับไปนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อเป็นแบบอินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ สามจี สี่จี ก็ว่ากันไปนะครับ เรากดเชื่อมต่อไปปุ๊บ เขาจะให้เลือกภูมิภาคนะครับ มันก็จะไปเลือกภูมิภาคต่างๆ ที่ไม่ใช่ประเทศไทย ซึ่งถ้าเราเลือกเรียบร้อยนะครับ เราก็จะสามารถเข้าเว็บไซต์ที่โดนบล็อกในประเทศไทยได้เหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งใน iOS แล้วก็ Android ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับผม โอเคนะฮะ หลายๆคนก็ลองไปทำตามก็น่าจะเข้าไปใช้งานเว็บที่โดนบล็อกได้นะครับผม อยากจะให้ทุกคนนะฮะช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ เผื่อมีใครที่กำลังหาวิธีการเข้าเว็บที่โดนบล็อกอยู่นะครับ เอาวิธีนี้ไปบอกเขาเลยนะครับ เขาจะได้เข้าใช้งานเว็บนั้นได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เอาวิธีมาอัปเดตมาบอกกันเพื่อนได้รู้กันนะครับผม อย่าลืมกด subscribe กับ channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้อัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้แต่ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปหน้า สวัสดีนะครับ